สวัสดีค่ะ เรามาพบกันกับ aksononlearn สำหรับวันนี้เราก็พบกันกับวิชาดนตรีนะคะ ครั้งที่แล้วเราก็ได้เรียนรู้กันจบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันต่อเลย เรามาดูในเรื่องของลักษณะของวงดนตรีไทยของเรามีลักษณะอย่างไรบ้างนะคะ วงปี่พาทย์นะ วงปี่พาทย์นั้นจะประกอบไปด้วยเครื่องตีและเครื่องเป่าเป็นหลักนะคะ จะแบ่งเป็นทั้งหมด 7 ประเภทด้วยกันนะ จะมี 1 วงปี่พาทย์ชาตรี 2 วงปี่พาทย์เครื่อง 5 3 วงปี่พาทย์เครื่องคู่ 4 วงปี่พาทย์เครื่องใหญ่ 5 วงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์ 6 วงปี่พาทย์มอญและ 7 วงปี่พาทย์นางหงส์นะคะ คราวนี้เรามาดูวงที่ 1 ก็คือวงปี่พาทย์ชาตรีนะ จะประกอบไปด้วยเครื่องดนตรีอะไรบ้างก็จะได้แก่ ปี่นอก โทนชาตรี ฉิ่ง ฆ้องคู่ และกลองชาตรีนั่นเอง ต่อไปเรามาดูวงปี่พาทย์เครื่อง 5 ซึ่งเกิดในสมัยอะไรเอ่ยเด็กๆรู้ไหมคะ เกิดในสมัยอยุธยานั่นเองนะคะ จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างก็ได้แก่ปี่ใน ฆ้องวงใหญ่ กองทัด ตะโพน ระนาดเอกและฉิ่งของเรานะคะ ต่อไปจะใหญ่ขึ้นมาเลย เครื่องดนตรีจะเพิ่มขึ้นมา เอ๊ะวงนี้นะเขาจะอยู่กันเป็นคู่ๆนะคะ ใครที่เป็นโสดไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นต้องอยู่เป็นคู่เท่านั้นนะคะอ่ะมีอะไรบ้างวงปี่พาทย์เครื่องคู่ก็จะได้แก่ระนาดเอกจะคู่กับระนาดทุ้มนะคะ ฆ้องวงใหญ่คู่กับฆ้องวงเล็กนะ ตะโพนคู่กับกลองทัด ปี่ในก็คู่กับปี่นอกนะ กรับคู่กับโหม่งและฉาบเล็กคู่กับฉาบใหญ่นั่นเองนะคะ และสุดท้ายนะคะ เครื่องดนตรีอีกหนึ่งชิ้นเลยที่เป็นหัวใจสำคัญของวงก็คือฉิ่งนั่นเองนะคะ เด็กๆนะ ต่อมาเรามาดูวงต่อไปกันก็คือวงปี่พาทย์เครื่องใหญ่นะคะ จะมีเครื่องดนตรีที่เพิ่มเข้ามานั่นก็คือระนาดเอกเหล็กและระนาดทุ้มเหล็กนั่นเอง ซึ่งเด็กๆรู้ไหมเกิดในสมัยรัชกาลที่เท่าไหร่ ก็คือสมัยรัชกาลที่ 4 นั่นเองนะคะ เราก็จะเพิ่มระนาดเอกเหล็กแล้วก็ระนาดทุ้มเหล็กเพิ่มเข้ามานะคะ ในวงปี่พาทย์เครื่องใหญ่ของเรานะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์ของเรานะว่ามีเครื่องดนตรีอะไรเพิ่มเข้ามากันบ้างนะคะ ก็จะมีซออู้ ขลุ่ยอู้นะคะ แล้วก็มีกองแขกฆ้องหุยกับพ่วงนะคะ ที่เพิ่มเข้ามาในวง แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งชิ้นก็คือขลุ่ยเพียงออนั่นเอง วงนะคะวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์นั้นจะให้เสียงที่ทุ้มนุ่มนวลฟังแล้วก็ผ่อนคลายสบายแล้วก็หลับไปเลยค่ะเด็กๆนอนไปเลยนะคะแล้วก็ไม่ต้องตื่นอ้าวไม่ใช่ก็ต้องตื่นขึ้นมาฟังเพลงด้วยนะคะเด็กๆนะ เด็กๆคะต่อไปวงปี่พาทย์มอญนะคะคราวนี้ครูอยากรู้ว่าวงปี่พาทย์มอญนั้นใช้ในงานอะไรคะเด็กๆโอ้โหเก่งมากเลยงานศพนะคะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่างานอวมงคลนั่นเองนะคะเรามาดูเครื่องดนตรีที่ใช้กันในวงปี่พาทย์มอญเครื่อง5นะคะมีอะไรบ้างก็จะได้แก่ระนาดเอกชิงของมอญวงใหญ่เปิงมางคอกปี่มอญตะโพนมอญและฆ้องโมงนั่นเองนะคะต่อไปวงปี่พาทย์มอญประเภทเครื่องคู่นะเด็กๆก็จะเพิ่มเข้ามาเป็นคู่นั่นเองโดยมีฆ้องมอญวงใหญ่จะคู่กับฆ้องมอญวงเล็กนะคะระนาดเอกก็จะคู่กับระนาดทุ้มนะฉาบเล็กคู่กับฉาบใหญ่นะคะ เด็กๆคะต่อไปฉิ่งก็จะคู่กับกรับนั่นเองนะคะ ต่อไปในวงปี่พาทย์มอญเครื่องใหญ่ก็จะเพิ่มเครื่องดนตรีเข้ามาก็จะมีระนาดเอกเหล็กและระนาดทุ้มเหล็กเท่านั้นนะคะเด็กๆนั้นนอกนั้นก็จะมีเครื่องดนตรีเหมือนเดิมเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นวงปี่พาทย์นางหงส์นะคะแน่นอนวงนี้จะใช้บรรเลงในงานศพอีกเช่นเดียวกันนะคะเด็กๆแต่สิ่งสำคัญเลยวงนี้นะคะก็จะมีการนำเอาปี่ชวาเพิ่มเข้ามานะคะแล้วก็กลองมาลายูเพิ่มเข้ามาในวงด้วยอีกเช่นเดียวกันและตัดเครื่องดนตรีออกไปเช่นปี่ในตะโพนและกลองทัดนะคะโดยใช้ปี่ชวาแทนปี่ในนะคะและก็ใช้กลองมาลายูตีแทนตะโพนและกลองทัดนั่นเองนะคราวนี้เรามาดูลักษณะเครื่องดนตรีในวงปี่พาทย์นางหงส์มีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างก็จะมี2ชิ้นด้วยกันก็จะได้แก่ปี่ชวาและกลองมาลายูนอกนั้นก็มีเครื่องดนตรีเหมือนเดิมเลยระนาดเอกระนาดทุ้มฆ้องวงใหญ่ฆ้องวงเล็กฉิ่งฉาบกรับและโหม่งนั่นเองนะคะ ต่อมาก็จะเป็นวงเครื่องสายนะคะก็จะมีประเภทเครื่องดนตรีที่ครบครันเลยได้แก่อะไรบ้างดีดสีตีและเป่าแต่วงเครื่องสายนี้จะเน้นๆเลยก็จะมีประเภทเครื่องดีดและเครื่องสีเป็นหลักนั่นเองนะคะ คราวนี้เด็กๆเรามาดูประเภทวงเครื่องสายเครื่องเดียวกันมีอะไรบ้างก็จะมีชิ้นเดียวโดดๆเลยนะคะเช่น 1. จะเข้ซออู้ขลุ่ยเพียงอฉิ่งซอด้วงโทนรามนาซึ่งเครื่องที่ใช้ในการบรรเลงนั้นจะเป็นเครื่องเดี่ยวๆเลยนะคะจะไม่อยู่กันเป็นคู่นะ ต่อไป วงต่อไปก็คือวงเครื่องสายเครื่องคู่แน่นอนเครื่องดนตรีจะเพิ่มเข้ามาจะอยู่กันเป็นคู่ได้แก่อะไรบ้างจะมีจะเข้ก็จะคู่กันซออู้ซอด้วงฉิ่งฉาบจะอยู่เป็นคู่กันเลยนะคะและอีกหนึ่งชิ้นสำคัญที่ขาดไม่ได้ก็จะมีซอขลุ่ยเพียงอและขลุ่ยหลิบนั่นเองจะอยู่เป็นคู่กันนะคะต่อไปวงมโหรีนะแน่นอนวงนี้วงมโหรีจะเป็นวงใหญ่นะคะจะรวมทั้งปี่พาทย์และเครื่องสายผสมกันนะคะดีดสีตีเป่าครบเลยนะคราวนี้เรามาดูวงมโหรีเครื่องเดี่ยวมีอะไรบ้างนะคะก็จะได้แก่ระนาดเอกมโหรีนะจะเข้ซอสามสายซออู้ซอด้วงขลุ่ยเพียงอของวงมโหรีโทนมโหรีรามนามโหรีสิ่งสำคัญเลยเครื่องมโหรีจะมีขนาดย่อลงมานะคะเด็กๆนะระนาดเอกมโหรีและของวงมโหรีนั้นจะมีขนาดย่อส่วนลงมานี่คือเด็กๆจะต้องฝึกสังเกตด้วยนะคะ ต่อไปนะคะก็คือวงมโหรีเครื่องคู่นั่นเองนะเราจะไม่อยู่กันเป็นแบบเดี่ยวๆนะคะเราจะอยู่กันเป็นคู่เพราะอะไรคะเด็กๆเราจะได้เป็นยังไงเอ่ย โอ้ใช่แล้วอยู่กันเป็นคู่ก็จะไม่เหงานะคะเด็กๆนะนี่สำคัญเลยอ่ะเรามาดูเครื่องดนตรีที่เพิ่มเข้ามาก็จะมีซอสามสายจะคู่กับซอสามสายหลิบนะคะนอกนั้นก็จะอยู่กันเป็นคู่ๆเลยโอ้ยน่าอิจฉาจังเลยวงนี้นะคะอ้าวต่อไป วงมโหรีเครื่องใหญ่อ้าวแน่นอนมีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างก็จะมีระนาดเอกเหล็กมโหรีและระนาดทุ้มเหล็กมโหรีแต่เด็กๆอย่าลืมว่ามันย่อส่วนลงมามันจะไม่ใหญ่เหมือนวงปี่พาทย์ธรรมดานะคะ ต่อไปเด็กๆเรามาดูกันทางเพลงนะคะทางเพลงนั้นแน่นอนจะขึ้นอยู่กับแต่ละบ้านนะคะซึ่งแล้วแต่เลยว่าบ้านแต่ละบ้านนั้นมีทางเพลงหรือมีลักษณะบทเพลงอย่างไรมือก็จะใช้ไม่เหมือนกันนะคะสิ่งสำคัญเลยเด็กๆจะต้องเรียนรู้และแยกแยะทางเพลงของแต่ละบ้านให้ดีนะคะดังนั้นอย่าเอาเพลงมาผสมกันนะคะไม่ได้นะต้องแยกให้ถูกด้วยนะคะ เอาละค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้เราก็ได้เนื้อหาไปอย่างอัดแน่นกันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นอย่าลืมไปทบทวนด้วยนะคะเราพบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education